L T Vision Lao-Thai News.
สบายดี พบกับผมแจ็คกี้ lt vision สัมผัสเสน่ห์หลวงพระบาง แหล่งวัดพุทธสถาปัตยกรรมฝรั่งเศส ลาว แขวงหลวงพระบางของลาวครับ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง มีผืนป่าเขียวชอุ่ม รายล้อมสถานที่ทางประวัติศาสตร์ มีชื่อเสียงโด่งดังด้านสถาปัตยกรรม ฝรั่งเศสและก็ลาว ประกอบกับหมู่วัดพุทธแสนสง่างาม ทำให้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกครับ วันนี้ผมมีภาพสวยงามมาประมวลให้ท่านได้รับชมว่าทำไมแขวงหลวงพระบางถึงได้รับการยอมรับและขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ครับ พบกันใหม่ในคราวหน้ากับ lt vision ถามข่าวลาวไทย
โปรดกดติดตาม lt Vision ถามข่าวลาวไทย